จัดเองของเกินงบ แต่ถ้าของไม่ครบก็ต้องจ่ายเอง แต่ก่อนคุณครูต้องหาซื้อเครื่องเขียนมานั่งจัดให้กับนักเรียนเองในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งมันจะไม่ยุติธรรมต่อคุณครูเลย ของเกินก็จะคืนไม่ได้ คุณครูจะต้องซื้อยกแพ็คเป็นโหลมานั่งจัด ซึ่งมันอาจเกินงบได้ เพราะถ้าไม่บังเอิญจริงๆ จึงจะพอดีกับนักเรียน ซึ่งไม่ขาดก็ต้องเกินมาอยู่แล้ว คุณครูจะต้องมานั่งจ่ายตรงนี้อีกหรือเปล่าคะ แต่แค่คุณครูจะต้องมาเอาวันหยุดคุณครู ต้องมานั่งปวดหลังกับงานตรงนี้ หนูว่ามันมากเกินสำหรับคุณครูค่ะ เดี๋ยวนี้มีร้านจัดชุดเรียนฟรีให้กับทางโรงเรียนแล้วนะคะ และยังเลือกเครื่องเขียนได้เองแม้อยู่ในงบของแต่ละชั้นเรียนค่ะ คุณครูยังคืนชุดเครื่องเขียนได้นะคะ ถ้ามีนักเรียนย้ายออก ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เลย จัดดีมีให้ครบเลือกให้จบครบไปเลยนะคะ คุณครูที่ Schoolshop